สำหรับข้อนี้ยังเป็นฟังก์ชันอินเวอร์สของตรีโกณมิติม .5 อยู่นะครับ โจทย์เนี่ยเขาให้มาว่า sin สอง arc tan สี่ส่วนสามบวก arc sin สิบสองส่วนสิบสามนะครับ น้องๆยังจำอยู่ได้ไหมว่า arc เนี่ยคือมุมถูกไหมนะครับ พี่หนึ่งจะกำหนดก้อนนี้เนี่ยนะกำหนดชื่อให้มันเป็นชื่อมุม A นะ เราจะได้เรียกง่ายๆว่า arc tan สี่ส่วนสามเนี่ยคือมุม A นะครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งคือ arc sin สิบสองส่วนสิบสามเนี่ย พี่หนึ่งตั้งชื่อมันเป็นชื่อมุม B โอเคไหม แบบนี้ พอเราตั้งชื่อมันเรียกง่ายๆนะครับ เราจะยุบลงมาเวลาเขียนเนี่ยจะดูง่ายมากเลยก็คือจากโจทย์นะครับ เราจะเขียนได้เลยว่า sin สอง เอ เห็นไหม แล้วก็บวก b นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า arc tan อะไรก็แล้วแต่นะครับ arc sin อะไรอะไรก็ค่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ ทั้งก้อนเนี่ยมันคือมุมถูกไหม ทั้งก้อนเนี่ยมันคือมุมนะครับ น้องๆต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน พอยุบมาปุ๊บเรามองออกเลยว่ามันเป็นสูตร sin a บวก b ถูกไหมครับ สูตร sin a บวก b สูตร sin a บวก b คืออะไรครับ sin cos cos sin เขียนเขียน sin cos cos sin รอไว้ก่อน sin cos cos sin เครื่องหมายเหมือนเดิมถูกไหม เครื่องหมายเหมือนเดิมคือเครื่องหมายบวก แล้วตรงนี้เราใส่อะไร เราใส่มุมไง ตัวหน้าเป็น สอง เอ ตัวหลังเป็น b ตัวหน้าเป็น สอง เอ ตัวหลังเป็น b โอเคไหม พอได้บรรทัดนี้ปุ๊บ เรายังเห็นอีกว่ามันมีสูตร sin สอง เอ ที่เราต้องแตกออกมาอีก สูตร cos สอง เอ ที่เราต้องแตกออกมาในก้อนนี้อีกนะฮะ ก็แตกเลย sin สอง เอ นะ sin สอง เอ สูตรคือ สอง sin a cos a คูณอยู่กับ cos b ก็เขียนติดกัน บวกด้วย cos สอง เอ นะครับ cos สอง เอ มีสามสูตร เราจะหยิบสูตรไหนมาใช้ก็ได้นะครับพี่หนึ่งเลือกสูตร ตัว cos แล้วกันนะ ก็เป็นสอง cos กำลัง สอง เอ ลบหนึ่ง ถ้าน้องๆคนไหนยังจำไม่ได้ก็ต้องไปทบทวนนะครับนะฮะสูตร cos สอง เอ เนาะทั้งก้อนนี้คูณอยู่กับ sin b เราก็ลอกลงมา พอถึงบรรทัดนี้เนี่ยเราสังเกตนะครับ ค่าที่เรายังไม่ทราบก็คือค่า sin a cos a cos b cos a sin b พวกนี้นะฮะเราจะหาได้ยังไงเนาะพวก a พวก b คือมุมถูกไหมเรากำหนดชื่อมันไว้แล้ว เราก็ต้องมาหาจากค่า arctan ที่โจทย์ให้ arctan สี่ส่วนสามหายังไงหาจากการวาดรูปเรามาพิจารณาแต่ละมุมกันเลยมุมตัวแรกมุม A เนี่ย arctan สี่ส่วนสาม เดี๋ยวจะมาวาดรูปด้วยกัน arc tan สี่ส่วนสามวาดสามเหลี่ยมขึ้นมาเลยปึ๊บนะฮะ แบบนี้ปั๊บ อ่า arc คือมุมถูกไหมมุมอะไรที่ทำให้ค่า tan มีค่าสี่ส่วนสาม มุมอะไรที่ทำให้ค่า tan มีค่าสี่ส่วนสาม tan คือ แกน y ส่วนแกน x ถูกไหมฮะ y ส่วน x สี่ส่วนสาม มุม arc tan เนี่ยเราตั้งชื่อ a ไว้แล้วถูกไหมเราเขียน a ตรงนี้ เรารู้ด้านสี่ด้านสามด้านที่เหลือคือห้าเรารู้เลย ถูกไหม เราว่าอ่าเราได้รูปสามเหลี่ยม มุม A มาแล้วถูกไหมทีนี้เราจะหาค่า sin A cos A กัน sin A cos A อ่า sin A sin คือข้ามฉากข้ามฉากคือสี่ส่วนห้า cos A นะฮะ cos A ชิดฉาก แบบนี้โอเคปะอ่าเราได้ละ sin A cos A cos A ตัวนี้เราก็รู้ละเดี๋ยวเราค่อยมาแทนค่า เรามาหามุม B กันบ้างนะครับมาหามุม B กันบ้างหรือมุม arc sin สิบสองส่วนสิบสามกันบ้าง ปั๊บเขียนลงมาเลย แบบนี้ เขียนเสร็จทำยังไงต่อวาดรูปสามเหลี่ยมฮะ วาดให้คล่องๆนะครับ อ่ะมุมนี้เราตั้งชื่อเล่นให้มันแล้วคือชื่อมุม B ถูกไหม ก็เขียนให้มันเลยมุม B ตรงนี้ arc คือมุมมุมอะไรที่ทำให้ค่า sin มีค่าสิบสองส่วนสิบสาม สิบสองส่วนสิบสามก็คือด้าน ข้ามฉาก ข้ามหันฉากถูกไหมครับด้านที่เหลือเรารู้อยู่แล้วนะฮะก็คือ เลขห้าเพราะอะไรเราทำโจทย์บ่อยๆเราจะรู้เลยว่าสามเหลี่ยมนี้เป็นสัดส่วน แบบนี้เสมอเลยนะครับน้องๆพยายามจำ ตัวเลขพวกนี้ให้ได้ห้า สิบสอง สิบสามพวกนี้ เสร็จปุ๊บเราได้มาหมดแล้วเนาะเราต้องการหาค่า cos b กับ sin b อ่ะเรามาหาค่า sin b cos b กัน sin b สิบสองส่วนสิบสาม cos b ห้าส่วนสิบสาม ถูกไหมครับอ่ะถึงตอนนี้เรารู้ค่าหมดแล้วถึงเวลาที่เราต้องไปแทนค่าแล้วอ่ะเรากลับมาฝั่งนี้ เขียนเลย sin a มีค่าเท่าไหร่มาดูฝั่งนี้ sin a มีค่าสี่ส่วนห้านะครับแทนลงไป สี่ส่วนห้า cos a มีค่าเท่าไหร่ครับ cos a มีค่าสามส่วนห้านะ ก็แทนค่าลงไปนะครับ ต่อมา cos b มีค่าห้าส่วนสิบสาม แทนค่าลงไปเลย บวก สอง cos a ยกกำลังสอง cos a คือสามส่วนห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง เห็นไหมแล้วก็ลบกับหนึ่ง นะฮะแล้วก็ใส่ปีกกาตัวโตๆนิดนึงแบบนี้ วงเล็บตัวโตๆนิดนึงนะฮะ คูณอยู่กับ sin b sin b มีค่าสิบสองส่วนสิบสาม โอเคปะ ได้เรียบร้อยนะฮะคิดเลขนะครับคิดเลข อ่าพี่หนึ่งคูณตัวบนก่อนสี่ สอง แปด แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คูณห้าได้หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะตัวล่างห้าคูณห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณสิบสาม ได้สามร้อยยี่สิบห้า โอเคปะอ่าตัวนี้ก็ไปทดเลขเอานะครับ บวกนะฮะดึงบวกลงมา เราคิดเลขข้างในก่อนเนาะ สามส่วนห้ายกกำลังสองยกกำลังสองตัวบนได้เก้า เก้าคูณสองเป็นสิบแปด เห็นไหมยกตัวล่าง ห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้า ลบกับหนึ่งนะครับแปลง หาคอรนอเลยแปลงให้เป็นตัวส่วนเท่ากัน ก็คือยี่สิบห้าส่วนยี่สิบห้าถูกไหม คูณยี่สิบห้าล่างคูณยี่สิบห้าบน แล้วก็ยังติดอยู่ในวงเล็บนะครับคูณอยู่กับสิบสองส่วนสิบสาม โอเคไหม บรรทัดนี้ปั๊บ พอบรรทัดนี้เนี่ยนะฮะหนึ่งเขามาทางนี้เลยนะ ก้อนหน้าเราลอกไว้ก่อนนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนสามสองห้าไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน ก้อนหลัง สิบแปดลบยี่สิบห้าได้ลบเจ็ด ลบเจ็ดคูณกับสิบสองได้ลบแปดสิบสี่ ตัวล่างยี่สิบห้านะตัวนี้มันเป็นคอรนอตัวเดียวกันเนาะ แล้วก็คูณกับตัวนอกได้เลยยี่สิบห้าคูณสิบสามได้สามสองห้า โอเคปะ ง่ายละลบกันเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบลบแปดสิบสี่ หลักหน่วยสิบลบสี่ได้หก สอง นะสองลบแปดไม่ได้นะยืมมาหนึ่ง อ่ะมันมันถูกยืมไปแล้วหนึ่งก็เหลือเลขหนึ่งเนาะ ก็เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบแปดเหลือสาม หนึ่งถูกยืมไปเหลือศูนย์ตัวล่างสาม สอง ห้า ก็ตอบสามสิบหกส่วนสามร้อย ยี่สิบห้า ได้เลย